มาถึงเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจกันต่อนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การตัดสินใจ ดิ้นรนอยู่รอดของสายการบินต่างๆทั่วโลกกับการหาโมเดลใหม่ๆในการหารายได้แม้ว่ามันจะน้อยก็ตามแต่อย่างน้อยก็เป็นผลกับจิตวิทยาในการที่ทำให้บริษัทนั้นไปต่อได้และนี่ก็คืออีกหนึ่งเที่ยวบินหนึ่งที่น่าสนใจครับเที่ยวบินคนโสดนะ สายการบิน EVA Airways นะครับบางคนก็เรียกว่า EVA บางคนก็เรียกว่า EVA นะครับซึ่งเป็นสายการบินแห่งชาติของไต้หวันทุกคนก็เคยใช้บริการกันดีนะครับเป็นลำแล้วก็มีสีเขียวๆข้าง EVA Air เนี่ยนะครับปรากฏว่าบริษัทสายการบิน EVA Airways เนี่ยก็เป็นสายการบินแห่งหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของโรคระบาดโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางบินระหว่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเส้นทางบินภายในประเทศเนี่ยนะครับก็ลดลงอย่างชนิดที่เฉียบพลันนะครับการฟื้นตัวเองขณะนี้เนี่ยแม้ว่าไต้หวันเองก็เป็นอีกหนึ่งนะชาติที่มีการควบคุมป้องกันการระบาดของโรคโควิดได้เป็นอันดับที่ดีต้นๆเลยนะฮะจนสื่อต่างประเทศหรือแม้แต่องค์การอนามัยโลกเนี่ยนะครับแม้ว่าจะมีประเด็นกับไต้หวันก็ตามเนี่ยนะครับก็ยังอดที่จะชื่นชมความสามารถในการควบคุมเนี่ยนะฮะได้ดีนะครับปรากฏว่าเขาร่วมกับบริษัทที่มีชื่อว่า Mobius เนี่ยเป็นบริษัทที่ให้ บริการเกี่ยวกับทางด้านของการจับคู่ซึ่งเป็นหนึ่งในบริการของ Mobius เนี่ยนะครับเขาทำอะไรรู้ไหมฮะ สายการบิน EVA Airways กับบริษัท Mobius เนี่ยจับมือกันเพื่อทำแคมเปญที่มีชื่อว่า Fly Love is in the air Fly ที่แปลว่าบินนะไม่ใช่ Fly นี่ Fly ที่ไม่ใช่ The Fly ที่แปลว่าแมลงวันนะ Fly Love is in the air เพราะว่า Love is in the air เนี่ยมันเหมือนท่อนหนึ่งของเพลงสากลหนึ่งที่เพราะมากๆเลยนะครับเขาบอกว่าเป็นโครงการหรือว่าเป็นแคมเปญที่น่าสนใจสำหรับคนโสด จัดเมื่อไหร่ จัดในเทศกาลคริสต์มาสคือช่วง 24-25 ธันวาคมนี้นะครับถามว่าอ่ะแล้วมันคืออะไรนะชื่อบอกชัดครับว่าบินความรักกำลังล่องลอยอยู่บนอากาศนะครับนั่นก็หมายความว่าเป็นเที่ยวบินคนโสดเพื่อที่จะออกเดทกับคนที่รักนะฮะบนเครื่องบินโอ้โหฟังดูแล้วนี่ถือว่า เก๋ไก๋ครีเอทีฟมากๆนะครับซึ่งผมบอกว่าแคมเปญนี้นะครับหนุ่มสาวชาวไต้หวันหรือก็อาจจะเป็นชาว expat ก็ได้นะครับที่อยู่ในไต้หวันแต่ว่าเป็นหนุ่มโสดสาวโสดเนี่ยนะฮะเขาจะได้มีโอกาสสัมผัสกับเที่ยวบินนี้เป็นเวลา3ชั่วโมงบนเครื่องบินขึ้นไปบินเลยนะครับไม่ใช่จอดอยู่เฉยๆนะฮะ3ชั่วโมงเนี่ยนะครับเครื่องบินเนี่ยเขามีเส้นทางบินอย่างนี้ถ้าใครได้มีโอกาสเข้าไปในแคมเปญนี้นะครับเครื่องบินเนี่ยก็จะออกจากสนามบินนานาชาติเถาหยวนที่กรุงไทเปซึ่งเป็นเมืองหลวงเนี่ยนะครับแล้วก็จะทำเส้นทางบิน ตีโค้งขึ้นไปถึงทางเหนือแล้วก็วกกลับลงมาทางใต้นะครับซึ่งการบินจากเหนือลงใต้เนี่ยนะครับจะไม่จอดเลยนะฮะมันใครขึ้นไปวันนั้นจะเจออะไรบ้างจะได้เห็นวิวทิวทัศน์เทือกเขาของเมืองฮัวเหลียนจากทางตอนเหนือไปจนถึงเมืองไถตงทางตอนใต้นะครับและนอกจากนี้เนี่ยนะฮะเที่ยวบินตอนกลางคืนก็จะบินข้ามจากฝั่งตะวันตกของเกาะนะซึ่งจะได้เห็นอะไรทราบไหมเขาบอกว่าเป็นวิวที่สวยที่สุดของไต้หวันเวลาบินกลางคืนนะฮะจะเห็นเมืองต่างๆของไต้หวันด้วยแสงไฟเนี่ยระยิบระยับไปหมดเลยนะฮะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับพอเที่ยวบินนี้ลงจอดคืออยู่บนอากาศ3ชั่วโมงปั๊บลงจอดเสร็จปั๊บหนุ่มโสดสาวโสดนะฮะที่ใช้บริการบนเครื่องบินนี้นะครับก็จะไปออกเดทสุดโรแมนติกอีก2ชั่วโมงบนบกแสดงว่าแคมเปญนี้นะครับเป็นการร่วมกันระหว่างบริการบินบนฟ้าและก็ต่อเนื่องกับบริการบนบกอีกด้วยนะครับ2ชั่วโมงก็ไปออกเดทกันนะครับก็ มีการลิ้มชิมอาหารที่ปรุงโดยเชฟระดับมิชลินแต่เป็นสัญชาติญี่ปุ่นนะเชฟคนนี้มีชื่อว่า โมโตเกะนากามุระนะครับเป็นเชฟระดับมิชลินก็จะปรุงอาหารให้ด้วยนะครับซึ่ง ถ้าหากว่าใครจองเที่ยวบินในช่วงของคริสต์มาสเนี่ย ก็จะมีการดื่มน้ำชายามบ่ายบนพื้นดินด้วยเวลาเครื่องบินที่ลงจอดไปแล้วส่วนใครที่จองเที่ยวบินนี้ในช่วงของส่งท้ายปีเก่าเนี่ยนะครับต้อนรับปีใหม่เนี่ยนะฮะก็จะมีการเสิร์ฟด้วยอาหารค่ำใต้แสงเทียนก่อนที่คู่นะหนุ่มโสดสาวโสดเนี่ยจะขึ้นเครื่องบินนะครับแล้วก็ร่วมนับถอยหลังบนอากาศ ในปี 2021 ด้วยกัน นะและพอขึ้นปีใหม่ก็จะเป็นวันรับประทานอาหารเช้าโอ้โหสุดยอดเลยใครคิดแคมเปญนี้ก็ไม่รู้อะ <laughs> โอ้โหเนี่ยนะครับเหลือเชื่อเลยนะฮะ แล้วปรากฏว่ากี่คนละครับที่จะได้ขึ้นเที่ยวบินเนี่ย Fly Love is in the air หรือเที่ยวบินคนโสดเนี่ยนะครับเขาบอกว่าในแต่ละเที่ยวบินเนี่ยจะรองรับผู้โดยสารได้เพียงแค่40 คน ก็จะแบ่งเป็นชาย 20 คนแล้วก็หญิง 20 คนนะครับส่วนผู้ที่เข้าร่วมโครงการนี้เนี่ยนะครับ จะต้องเป็นผู้ที่จบการศึกษาจากระดับมหาวิทยาลัยและมีสัญชาติไต้หวันนะฮะผู้ชายต้องมีอายุ 28-38 ปีผู้หญิงต้องมีอายุ 24-35 ปีนะครับนี่คือสเปคของคนที่จะได้มีโอกาสใช้บริการเที่ยวบินคนโสดของสายการบิน EVA Air นะครับ ฟังดูแล้วน่าสนใจไหมน่าสนใจ โอ้โหแสดงว่ามี2เที่ยวบินครับเที่ยวบินคริสต์มาสเที่ยวหนึ่งกับเที่ยวบินตอนที่นับถอยหลังหรือเคาน์ดาวน์และนี่ถือว่าไอเดียบรรเจิดมากนะไปจัดนับถอยหลังเคาน์ดาวน์บนอากาศบนเครื่องบินนะ เชื่อว่าคนที่จัดแคมเปญนี้เขาประเมินนะครับว่าน่าจะมีหนุ่มโสดสาวโสดเนี่ยนะครับได้สามารถตกลงปรงใจกันหลังจากที่จบเที่ยวบินนี้หรือจบแคมเปญนี้ แต่ไม่สามารถจะประเมินได้ว่าจะมีคู่ที่ตกล่องปรงใจกันเนี่ยกี่คู่นะฮะแต่ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีครับนะฮะเพราะว่าหลายสายการบินเนี่ยครับเครื่องบินขึ้นไม่ได้ก็พยายามหารายได้เข้ามาเสริมยกตัวอย่างเช่นการบินไทยเหมือนกันนะฮะการบินไทยก็มีการจัดเที่ยวบินเรียกว่าไหว้พระ99วัดจากท้องฟ้าก็คือขึ้นเครื่องบินแล้วครับแล้วเครื่องบินการบินไทยก็จะบินวนในประเทศเนี่ยนะฮะเขาคงมีเส้นทางบินอยู่แล้วว่าครบ99วัดขณะที่อยู่บนเครื่องคุณก็สวดมนต์ไป นึกออกไหมฮะ บริการการบินไทยเนี่ยคุณอยู่บนเครื่องคุณก็สวดมนต์ไปสวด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 ให้ครบ99วัดแล้วก็ลงจอดค่าบริการผมไม่ทราบเท่าไหร่นะฮะแต่ก็ว่าเป็นอีกหนึ่งบริการที่การบินไทยเนี่ยเขาก็จะนำอันนี้มาใช้ก่อนหน้านี้หลายประเทศครับก็มีเรียกกันว่า เที่ยวบินที่เรียกกันว่า Fly Nowhere ก็คือขึ้นแล้วก็ลงในประเทศนั่นแหละครับคือขึ้นไปดูวิวที่สวยที่สุดหนึ่งในนั้นก็คือประเทศออสเตรเลียจำได้ใช่ไหมฮะสายการบินควันตัสเนี่ยก็มีบริการ Fly Nowhere ขึ้นจากจุดที่สวยที่สุดของออสเตรเลียและไปดูแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติก็คือแนว Great Barrier หรือแนวปะการังที่สวยที่สุดของออสเตรเลียแล้วก็บินกลับมาที่เดิมก็ทำให้มีคนสนใจเยอะแยะมากมายเลยเหมือนกันนะครับนี่ก็ถือว่าครีเอทีฟอีกจุดหนึ่งของสายการบิน EVA Air ของไต้หวันกันนะครับ